สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ นำท่านมาทำเกมจิ๊กซอว์นะครับ โดยใช้โปรแกรม Authorware ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเตรียมภาพก่อน เราไปเปิด เตรียมการเตรียมภาพด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ CST เนี่ยนะครับ จากนั้นเราเปิดภาพมาหนึ่งภาพนะครับ Open มาหนึ่งภาพเลย นะครับ นะครับผมจะเลือกภาพแมวตัวนี้นะครับ Open มาเลยนะครับ พอได้ภาพมาแล้วนะครับมาคลิกที่ Move to หน่อย เราจะต้อง สร้างแถบไม้บรรทัดนะครับ มาที่ View Ruler นะครับ จาก Ruler นี้ เรามาดูก่อนว่าแถบ Ruler นี้เป็นแถบใช้ มาตราใดวัดนะเป็นเซนติเมตรนะครับ เราเปลี่ยนเป็นพิกเซลนะครับ พอเปลี่ยนเป็นพิกเซลแล้วเราก็จะไปลดขนาดภาพของมันนะครับ เพื่อทำเป็นจิ๊กซอว์ Image Size นะครับ เราจะเอาตัวที่ ด้านต่ำก่อนนะครับในเครื่องของท่านมันก็จะเป็นพ่วงกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้เช็คออกครับ เราจะด้านต่ำตัวนี้นะครับ ก็หมายถึงว่า 2 ตัวนี้ตัวไหนต่ำก็เอาตัวนั้นเป็นตัวเกณฑ์นะครับ ให้พิมพ์เท่ากับ300 พิกเซลนะครับ ไม่ต้องไปแก้มันนะครับ ก็โอเคนะครับ ภาพจะเล็กนิดเดียวนะครับ เราจะดึงมา ขยายหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนแรกเราไปทำการตัด crop ก่อนนะครับ คลิก crop เรามาที่300นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ เราจะมาข้างล่างนี่มันได้อยู่แล้ว เพราะว่า ตัวล่างเราตั้ง300แล้ว ครับ พอได้แล้วเราก็ใช้ศรนะครับ เลื่อน จับภาพที่เราจะต้องทำเป็น ภาพจิ๊กซอว์นะครับ ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ผมจะเอาตรงนี้เลื่อนให้ได้ตรงพอใจจุดที่พอใจของเรานะครับ ก็ใช้วิธีการ enter เลยนะครับ เราเข้ามาแล้วเรามาดูหน่อยว่าภาพตรงนี้300จริงหรือเปล่า คลิกตรงนี้นะครับ มาที่ image size image size เกินมาอีกหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนให้เป็น300เท่ากัน คลิกตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลบเหลือ300นะครับ300โอเคเลยนะครับ เราก็จะได้ภาพแมวที่มีลักษณะ ความกว้างความเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเท่ากับ300พิกเซล เราจะทำการตัดนะครับ คลิกที่แถบไม้บรรทัด ดึงเส้น guideline ออกมา มาที่100นะครับ ที่100ตรงนี้ครับ ดึงเส้นที่2ออกมามาที่200เอาให้ตรงเป๊ะเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ดึงข้างบนลงมา100นะครับ ให้มันตรงเป๊ะเลยนะครับตรงนี้นะครับ ดึงลงมาที่200นะครับ เส้นจะทับกับเส้นนี้ตรงเลยนะครับ จากนั้นเราจะทำการตัด ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ select tool นี่นะครับ มือตัด พอมันขึ้นมา ตรงนี้เราก็ทำการ select เลยนะครับ from guide คลิกเลยครับ ตรงนี้ภาพก็จะถูกตัดเรียบร้อย เราก็จะทำการเซฟภาพนี้ไปทำ เป็นภาพจิ๊กซอว์นะครับก็ทำการ save for web นะครับ เซฟ เอามาไว้ที่ Desktop นะครับ Desktop ตั้งโฟลเดอร์ว่า จิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์เปิดเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะตั้งชื่อว่าภาพนะครับ เซฟเลยนะครับโอเคครับ คราวนี้เราก็จะได้ภาพทั้งหมดแล้วนะครับภาพนี้เราไปดูนะครับ อยู่ในจิ๊กซอว์ตรงนี้ ภาพที่เราตัดก็จะอยู่ในนี้นะครับตัดเป็นชิ้นๆแล้วหมดแล้วนะครับ ต่อไปเรายังจะต้องทำพื้น มันอีกนะครับ ก่อนที่จะทำพื้นเราจะไปเปิด layer ใหม่นะครับเปิด layer ใหม่ขึ้นมา1 layer นะครับ หลังจากเปิด layer แล้วเราก็มาที่ snap to guide นะครับคลิกตรงนี้นะครับ ต้อง snap to guide คลิก select นะครับ select สี่เหลี่ยมนี่นะครับ จากนั้นเราก็ ครอบมา อันที่1นะครับที่1เติมสีนะครับ คลิกกระป๋องสี นะครับกระป๋องสีนี้นะครับ คลิกสี เราจะเอาสีอันแรกเอาสีนี้นะครับ เทลงไปนะครับโอเคคลิกสอน move to นะครับ จากนั้นทำการ copy ทำการเพจวางลงไปนะครับ ย้ายมาวางนะครับ เพจลงอีกนะครับ มันก็จะวางตรงนี้แล้วเอาเพจลงอีกนะครับ ย้ายออกมา ครับ เพจลงอีกนะครับย้ายออกมานะครับ จากนั้นเราเอาอีกสีหนึ่งคลิกสีหนึ่งเอาที่สองนี่นะครับ ครอบให้มันพอดีนะครับ แล้วเราก็เติมสี สีอันนี้เราจะใช้สีสีหนึ่งสีอะไรก็ได้นะครับที่มันแตกต่างกันให้มันดู เป็นภาพพื้นที่สวยงามหน่อย คลิกนะครับ Edit Copy Edit Paste ลงนะครับ ย้าย นะครับ Edit Paste ลงอีก ย้ายปิด Edit Paste ลงอีก ย้ายปิด เอาละครับ ตรงนี้เราก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับ เราก็เซฟเป็นภาพพื้นนะครับ Save as JPEG Desktop Jigsaw อันนี้เป็นภาพพื้นนะครับ ภาพพื้น นะครับ เซฟเลยนะครับ โอเค อ๋อมีอย่างหนึ่งภาพเดิมของเราที่เรายังไม่ได้เป็นภาพ ที่เป็นสมบูรณ์แบบ เราต้องเซฟอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาตาพวกนี้ออกก่อน ที่จริงต้องเซฟก่อนนะครับ พอดีเมื่อกี้ลืมเซฟก็ต้องทำตัวนี้หน่อย เอาเราจะเอาภาพนี้นะครับ เป็นภาพ ตัวอย่าง เราก็ต้องเซฟภาพตัวอย่างไปด้วยนะครับ Save as เปลี่ยนเป็น JPEG นะครับ โอเค ภาพจิ๊กซอว์ JPEG นะครับ เซฟ โอเคนะครับ เรียบร้อย เราไปดูหน่อยครับว่าภาพพร้อม ครับ เรามีภาพตัวอย่าง มีภาพพื้น แล้วก็มี ตัวภาพที่ตัดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำจิ๊กซอว์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำที่ Authorware ใน วิดีโออีกตอนหนึ่งนะครับ เพราะทำมันจะยาวเกินไปนะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนแล้วเตรียมต่อที่ การทำจิ๊กซอว์ใน Authorware นะครับ สวัสดีครับ